So you face it with a smile. There is no need to cry for trifles more than this.
สวัสดีค่ะ เอา <laughs> กับใครบางคนที่มัวแต่กินอยู่นะต้อง
ค่ะกำลังอร่อยอร่อย
ต้องบอกว่ามาคราวนี้มันรู้สึกว่ามีความพิเศษเกิดขึ้นเออสำหรับที่นี่ก็คือราชบุรีที่เรามา
อืม
วันนี้เพื่อนช่างที่ร่วมคาราวานของเรากี่ร้านคะ
หกร้านค้า
หกร้านค้า
ค่ะหกร้านค้าก็คือจากจังหวัดราชบุรีนะคะ
ค่ะ
เมืองเล็ก ๆ แต่ว่าน้ำใจช่างนี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะ
โอ้โห นี่สังเกตจากนี่เลย โอ้โห
ภูมิใจนำเสนอ
อร่อยมากไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวกินดู
กินอยู่คนเดียวเลย <laughs> คืออันนี้คือเพื่อนช่างเตรียมไว้ให้เราเลยว่าอย่างนั้น
เจ้าของร้านก็คือคุณพี่สมชาติ
ค่ะ
ไม่เคยเจอพวกเราเลยนะ
เอาเหรอ ไม่เคยไปร่วมกิจกรรมกับ
เป็นเป็นเพื่อนช่าง
พี เอส ไอ เออ
ที่ใช้บริการอยู่ที่ตัวแทนหลักก็คือร้านลมชัย
ค่ะ
ก็ได้รับการชักชวนค่ะ
อ๋อ
ให้มาร่วมคาราวานเขาก็เห็นว่าเออมันได้เจอเพื่อนเนาะ
อ่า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 
อืมก็มาร่วมตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองจนวันนี้วันที่สาม
อืมอืมอืม
ก็เป็นคิวที่ต้องมาลงบ้านแกพื้นที่บ้านแกแกก็เลยชวนเพื่อนสมาชิกของพวกเรานะคะว่า
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยไปเที่ยวสวนหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีผลไม้สดๆอยากจะบริการ take care พวกเรางี้อ่าพวกเรา
อืมเพื่อนช่างของเราก็น่ารักกันทุกร้านเลยว่าอย่างนั้น
โอ้น่ารักมาก หกร้านเนี่ย
อืม
พี่เคยคุยอยู่สองร้านนะ
ค่ะ
นอกนั้นไม่เคยเจอหน้ากันเลย
อ๋อเหรอเหรอ แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งสองวันนี้วันที่สามเนี่ยรู้สึกแตกต่างกันไหมกับที่เพชรบุรีที่เราเคยจัด
ก็วัฒนธรรมต่างกันไป
อืม
นะคะแต่ว่าความสนุกเหมือนกัน
ค่ะ
ความเป็นมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะเหมือนกันพี่ว่าบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ว่ามันมีเวทีหรือเปล่า
อืม ค่ะ
พอมันมีเวทีปุ๊บทุกคนเปิดใจใช่ไหมคะอ้าวได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้แบ่งปันกันได้เริ่มให้กัน
อืม ค่ะ อืม
มันก็เดินทางมาถึงจุดร่วมที่อยู่กันแล้วมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
อืมอย่างเงี้ยนี่ตอนนี้มันก็เริ่มเย็นแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆมันเป็นเวลาเลิกกองเราแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนก็ยัง happy กับการแพ็คมะม่วงกับการเดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันต่อด้วยไงเออใช่
ใช่ไหม <laughs> เออมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ก็คือยังอยู่จนถึงตลาดเลิกเลยทีเดียวว่าอย่างนั้น
ถูกก็นู่นนี่นั่นค่ะคือถ้ามี
เออมีตั้งเป้าไว้ไหมว่าวันนี้จะขายได้สักประมาณกี่ชุดยังไง
ตั้งทุกวันนะแต่ถ้าในแง่ของตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าบางวันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเช่นวันแรกเนี่ยเราไปลงที่ตลาดนัดบางแก้ว
เออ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  อ่าค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ตั้งว่าเป้าเยอะนะแต่ปรากฏว่ายอดขายค่อนข้างดีทีเดียวตอบรับดี
อืมอืม โอ้โห
แต่อย่างวันนี้เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ว่าเออก็ไม่ต้องตั้งเหมือนเดิมแต่ทำให้เต็มที่พี่ก็จะบอกทีมว่าเออทำ
ค่ะค่ะ อืมเออเอาให้มีความสุข
แล้วพี่
happy
ใช่พี่มองว่าถ้าคนทำเขามีความสุขอะ
ค่ะ
คนเดินแจกใบปลิวยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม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 
คนซื้อก็อยากซื้อ
อ่าก็จะมีโครงการในครั้งหน้าต่อไปแน่นอนอ่าเชิญชวนเชิญชวนคุณเพื่อนช่างหน่อย
Yes เอ่อของพี่เองเนี่ยดูแลฝั่งนี้เนาะก็จะพยายามลงให้ทุกพื้นที่ละกัน
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีหลายตัวแทนเริ่มติดต่อเข้ามาว่าเอออยากจะทำเห็นเพชรบุรีทำเห็นราชบุรีทำตอนนี้คือต่อไปน่าจะเป็นนครปฐม
ค่ะ อืม อ๋อ
กำลังดีลกับตัวแทนหลักอยู่ที่นั่นอยู่
ค่ะ
ถ้าเขารวบรวมช่างได้เมื่อไหร่นะคะ พวกเราก็จะไปทำการชี้ชวน
ค่ะ
นะคะ บอกถึงให้เข้าใจถึงหลักเกณฑ์ก่อน
อืม
แต่รวมๆแล้วเนี่ยคือมาทำกิจกรรมในแนวใหม่อะ
ค่ะ
เออเราได้เรื่องของการสร้างชื่อเสียงในพื้นที่
อือฮึ
แล้วที่สำคัญนะคะ ได้เพื่อน อันนี้พี่ confirm
อืมใช่ไหมสำคัญที่สุดในแวดวงของการทำธุรกิจไม่ใช่ว่าจะต้องแข่งขันกันตลอดเวลา เออเป็นเพื่อนกันทำธุรกิจให้มีความสุขร่วมกันจะดีกว่าเนาะ
ถูก ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในคาราวานของเราชุมชนคนดาวเทียมนะคะ กับคอนเซปต์ก็คือดิจิตอลทีวีดูฟรีไม่ต้องรอ อื
ถูกนะคะวันนี้ไปทุกพื้นที่เลย
มโอเค ค่ะ SatUpdate ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เราคงต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้ว สวัสดีค่ะ